สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นตอนที่ 7 นะครับ ในเนื้อหาของ การ ศึกษาตัวฟีเจอร์ของ TNSR Router นะครับ ซึ่ง command เนี่ยเทียบเคียง เหมือนของ Linux เลยนะครับ คอนเซปต์ของเราก็คือเราจะศึกษาตัวหลักการและเหตุผลนะครับ ของตัว TNSR Router ซึ่งจะมีฟีเจอร์ ในระดับถ้าเทียบเคียงรุ่นกับทาง Cisco ก็จะเป็น Cisco รุ่นที่ในระดับ Edge Router ที่เป็น Edge Router นะครับ ก็คือ Router ตัวที่อยู่ระดับขอบ ที่จะออกไปโลกภายนอก แล้วก็จะมีการทำ Lab demo ตอนที่ 6 เนี่ย เราได้ทำการ config และพิสูจน์ทราบ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือ config ตัว VPF นะฮะที่จะทำให้ ตัว device ในฝั่งขาแลนของเราเนี่ย ทำอย่างไรจะ config อย่างไรจะให้วิ่ง ผ่านตัว TNSR Router ของเราออกไปทางฝั่งขา WAN และออกโลกอินเทอร์เน็ตได้ นั่นคือโจทย์ของเรานะครับ เราก็ทำมาผ่านมานะฮะ ในส่วนตอนที่ 6 เนี่ยเราทดสอบแล้วว่าเราประกาศ VPF NAT Rule Set แล้วก็ประกาศ VPF Option แล้ว นะครับ แล้วเราลองทดสอบแล้วตัว Windows 10 ของเราเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่เราจำลองเป็น Windows 10 ของเรา ถ้าเราดูตามไดอะแกรมนะครับ ถ้าเราดูตามไดอะแกรมเนี่ยนะตัว Windows 10 ของเราจะอยู่ที่นี่ อยู่ใน network วง 200 ขานี้เป็นขา gateway ของ TNSR Router นะครับ เป็นฝั่งขา LAN Windows 10 เราก็ชี้ไปแล้วนะครับ ชี้ gateway มันนี่แล้ว ตอนนี้เรา config ตัว TNSR Router เนี่ย ประกาศตัว VPF ไปแล้วก็คือ Virtual Packet Filtering แล้ว นะครับ เราก็ยังไม่สามารถ ping ไปขา WAN ที่ฝั่งเป็นคู่ WAN ของ Tensor ได้นะครับ ก็คือเบอร์ 177 นะทีนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมลืมไปหนึ่งคำสั่งนะครับ เนื่องจากตัว VPF เนี่ยเมื่อเราประกาศแล้วเนี่ย by default มันถูก disable ไว้ ดังนั้นเดี๋ยวตอนนี้จะมา ประกาศคำสั่งนั้นนะครับ โดยการไป enable ตัวฟังก์ชัน VPF บน TNSR Router แล้วเราจะมา ping ใหม่ว่าเราไปถึง 177 หรือยัง และเราออกเน็ตได้หรือยัง นะครับ เท้าความเดิมตอนที่แล้วมันคือ ตอนที่แล้วเนี่ยเราประกาศ VPF เสร็จแล้วนะครับตามสไลด์ของเราเลยนะฮะตาม lab demo ของเรานะครับ ตาม lab demo ของเรา เราประกาศ VPF NAT rule set ประกาศ VPF option แล้วเนี่ย เรา ping ไปไม่ถึงขาคู่ WAN ของ TNSR Router ก็ผมก็ลืมไปหนึ่งคำสั่ง ก็ต้องไป enable นี้เราไปดู lab demo ครับ เราก็จะมาทำ lab demo ตัวนั้น แล้วก็จะมาต่อด้วย config เรื่องของ route table นะครับ ให้กับขา LAN ที่จะออกไปยังฝั่งขา WAN นะครับ แล้วค่อยประกาศตัว VRF ไอ้คือ Virtual Routing Forwarding จะคนละตัวกับ VPF แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของ routing แต่เป็น virtual นะครับ virtual routing forwarding เนี่ยให้ประกาศไปที่ขา LAN ว่าให้มาใช้ตัว virtual routing ตัวนี้นั่นเองครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันว่าถ้าเราจบ step ทั้งหมดแล้วเนี่ย ตัว device ที่เป็น Windows 10 ของเราเนี่ย จะวิ่งออกไปทางขา WAN และออกอินเทอร์เน็ตได้หรือยังนะครับเราไปดูdemo กันนะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็เข้าไปที่ตัว Proxmox ไปที่ Windows 10 ของเราที่เป็น Windows Client ที่เราสร้างขึ้นมาเป็นตัวทดสอบนะครับแน่นอนโทษทีหรือผมไปต้องไปประกาศคำสั่งหนึ่งก่อนนะครับ บน TNSR Router นะครับ ไป enable ตัว VPF function ผมก็ใช้รีโมทเข้าไปผ่านทาง PuTTY ผมล็อกอินเข้ามารอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ global config terminal นี่แหละนะครับ ประกาศ VPF นะครับ แล้วก็ enable ขึ้นมาเมื่อวานเราแค่ config แต่เรายังไม่ได้ enable ฟังก์ชันนี้เราก็ enable ลงมา เดี๋ยวตัว command นี้ผมจะเอาไปใส่ไว้ในตอนที่แล้วด้วยนะครับ เป็นบรรทัดสุดท้ายนะเพื่อให้ท่านได้เล่นตามนะแต่ถ้าใครมาดูวิดีโอเป็นตอนที่ 7 ท่านก็แค่ enable ตรงนี้แล้วก็เล่นต่อได้เลย เมื่อเรา enable เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็กลับไปที่ตัว Windows 10 นะครับ ในตอนแรกเนี่ยเรา ping ไปที่นะครับ ping ไปที่177เนี่ยนะ177 คือเบอร์อะไรครับ คือเบอร์นี้นะเบอร์ฝั่งขาคู่ WAN เบอร์นี้นะครับ ก็คือ TNSR Router ของเราเนี่ยเป็นเบอร์ 181 ขา WAN ขาคู่ WAN ของมันก็คือเป็นเราเตอร์ของตัว Internet Provider เนี่ยเป็นเบอร์ 177 ตอนแรกเนี่ยเรายังไม่ได้ไป enable แต่เรา config ตัว VPF แล้วนะครับ VPF คืออะไรก็อธิบายไปตั้งแต่ตอนที่ผ่านๆมาแล้วนะครับ ท่านใดที่เขาอยากเข้าใจก็search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ หรือไปดูในตอนที่ผ่านมาก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาพิสูจน์ใหม่ครับว่าหลังจากเรา enable เลยเรา ping เบอร์ 177 เจอไหมทีนี้เราก็ลอง enter ดู นะเมื่อเรา enable VPF มาแล้วเนี่ย ตัว VPF ก็คือจะเป็นตัว เขาเรียกว่า NAT ก็จะมี rule set ที่เป็น virtual packet filtering นะมันก็บอกว่า เอ้ยคุณใน rule set นั้นเนี่ยมัน allow ให้ IP ทางฝั่งขาแลนเนี่ยก็คือวง 192.168.200 เนี่ยนะครับ ให้วิ่ง ให้ฟิลเตอร์แล้วเนี่ยมันมี network วงนี้อยู่มันก็วิ่งผ่านได้ พอมันวิ่งผ่านได้เนี่ย เราก็มองว่า เอ้ย มันไปขาบนแล้วเนี่ย มันจะออกเน็ตได้หรือยัง นะผมก็ลอง ping เป็นที่ 8.8 นะครับ ซึ่งเป็น IP ของ DNS ของตัว Google นะครับ ping ไป IP เพื่อพิสูจน์ทราบทีละขั้นทีละตอน นั้นเมื่อเรา ping ออกไปแล้วเนี่ย ในเรื่องของออกไปข้างนอกเลยเนี่ย มันยัง เราไม่ได้นะครับ มันจะติดเรื่องของ routing นะครับ เรื่องของมีการส่งเราไปเรากลับ ผมคงไม่มานั่งอธิบายตัว detail ในส่วนของ routing table ครับ อันนี้มันจะเป็นความ รู้ในระดับเบื้องต้น ที่ท่านควรมีนะครับ ในกรณีที่จะ config เล่นในระดับที่ตัว feature ที่มีความสามารถสูงๆนะครับ นะท่านก็ศึกษาต่อยอดแตกแขนงแตกกิ่งเอานะครับ ทีนี้เมื่อเรายังไปไม่ได้สังเกตว่าตัวไอคอนมันก็ยังเป็น no internet access อยู่ ให้เราแอบสังเกตตัวไอคอนนี้ไว้ก็ได้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการนะครับ config เจ้าตัว อีก2 step ที่เหลือ ก็คือ config เรื่องของ routing table ให้กับที่จะบอกขาแลนว่าให้ routing ออกไปทางฝั่งขา WAN ใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นเนี่ยแล้วเราค่อยโยน นะครับ โยนว่าไอ้ตัว VRF ที่เราสร้างเนี่ย routing เนี่ยก็คือ virtual routing forwarding ที่เราสร้างเนี่ยนะครับ ให้ไปผูกกับขาแลนคือพูดง่ายว่าเมื่อไหร่ที่มีอะไรวิ่งมาที่ขา LAN interface เนี่ยก็ให้ไปอ่านตัว virtual routing forwarding ที่เราสร้างขึ้นนะครับ นั่นคือ2 step ที่เหลือ โอเคนะฮะ เราก็ไปเขียนไป config กันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 7 นะครับ เป็นตอนที่ 7 แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มา เพราะนั้นเราก็มาดูครับว่าวิธีการ config นะ command ที่จะใช้นะครับ เราก็ประกาศเรื่องของเรา ถ้าใครมีพื้นฐานตัว Cisco Command มันก็จะใช้คล้ายๆกันคือกัน เราก็ใช้ route นะครับ route เห็นไหมมันจะขึ้นมาให้ว่า route เนี่ยคุณจะ route แบบไหนนะในที่นี้เราจะประกาศ route เป็นแบบ table table คือเราจะประกาศ table routing table ของเราเองนะครับ มันก็จะมีเห็นไหมฮะมีไอตัวมาให้แล้วก็ T A แล้วก็ tab route table นะครับ route table เนี่ยมันจะมี default มาให้ ซึ่งเราไม่ใช้ เราได้เรียนรู้ไปแล้วในหลักการว่ามันจะสร้างตัว default มานะครับ default เป็น ID 0นะครับ เป็น ID 0นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว routing table เนี่ยนะครับ เราก็ตั้งชื่อใหม่ เราจะไม่ใช้ default ในตัวนี้มันเป็น route ตัว network วง 192.168.200 ใช่ไหมครับ ผมก็เขียนว่า route สองเป็นชื่อ route 200 อย่างนี้ก็ได้ครับ เพื่อตั้งให้สื่อว่า อ๋อ ตัวเนี้ยเป็น network วง 200 ที่เราจะสร้าง routing table หลังจากนั้นผมกด enter ลงไปนะครับ มันก็จะกระโดดเข้าไปที่ตัว routing table นะครับที่ชื่อว่า route 200ครับเห็นไหมฮะ มันจะขึ้น config ส่วนตัว config เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าผมจะทำไปให้ copy command ทั้งหมดไว้ให้ใต้คอมเมนต์อยู่แล้ว ใต้โพสต์อยู่แล้วนะครับเผื่อท่านใดที่อยากศึกษา เอาตัวนี้ไปศึกษาทำ lab เล่น แล้วก็เทียบเคียง command ของ Cisco นะครับ ก็จะคล้ายๆกัน แต่อย่างน้อยได้หลักการแน่นอนใช่ไหมครับผมตั้งเสร็จปุ๊บ ผมก็บอก routing table ตรงนี้เราประกาศต้องประกาศ ID ครับแต่ห้ามใช้ ID 0 ID 0 มันเป็นของ default ผมก็ประกาศเป็นตัวนี้เป็นเนื่องจากว่าเป็น routing 200 ผมก็ประกาศเป็น ID 200 ก็ได้นะครับโทษทีต้องประกาศ ID ก่อน ID นะ tab แล้วก็ประกาศ ID ขึ้นมาครับผมก็บอกประกาศเป็น ID 200เป็น ID ก็คือเป็นเลขประจำข้างแล้ว enter ลงไปเพื่อให้สอดคล้องว่าตัวนี้เป็น network วง 200 ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นผมก็จบแล้วครับแค่นี้ประกาศ routing ใช่ไหมฮะประกาศแล้วนะ แต่ยังไม่จบหมายว่า แค่ประกาศว่ามีตัว routing สร้างขึ้นมาใหม่หนึ่ง routing virtual เป็นสร้างมาใหม่หนึ่ง virtual routing แล้วกันนะครับ เป็น ID 200 แล้วนี่เราก็ออกไป exit นะครับ พอ exit ออกไปเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็ต้องเข้าไป config ต่อว่าไอ้ตัว routing เบอร์ ID 200 ของเราเนี่ย เราต้องการเขียน routing table เนี่ย มี next hop next hop เป็นอย่างไรครับ เราก็ประกาศ เราก็ต้องเข้าไปที่ route นะครับ route เหมือนเดิม แต่ตอนนี้นะครับ เราก็ต้องบอกว่า route table นะ table มันก็จะมีขึ้นชื่อของเรามาแล้วนะเป็น route 200เราก็กระโดดเข้าไปที่ route นะครับ route route 200นะครับ กระโดดเข้าไปในนั้น แล้วก็ enter นะครับ จริงๆ เมื่อกี้ไม่ต้องออกก็ได้นะครับเราออกจากแค่ ID ออกมานะฮะก็เข้าไปอยู่ใน routing table 200 ตอนนี้แหละครับ เราจะต้องสร้าง routing table นั่นเราบอกว่าให้ route เนี่ย ถ้าเรา tab ดูเนี่ย มันจะขึ้นบอกว่า destination prefix ก็คือจะให้ route เนี่ยตัวเนี้ยไอตัว virtual routing table เนี่ย จะให้เราไปปลายทาง network ข้างใน ซึ่งแน่นอนว่าในกรณีที่เราต้องการให้ network ภายในออกไปข้างนอกเนี่ย เราไม่จำกัด เราก็บอกว่าเราต้องไปไหนก็ได้ ในโลกนี้นะครับ เราก็ต้องใส่ไอ้ตัวที่เป็นศูนย์ dot dot ศูนย์นะครับ dot ศูนย์ dot ศูนย์นะครับ แล้วก็ slash ศูนย์นะครับ เป็น routing table เป็น default routing ไป ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราก็ enter ลงไปนะมันก็จะขึ้น มันก็จะกระโดดเข้าไปในอีกนี้ใน directory นี้ว่าเราสร้าง route 0 0เนี่ยไอ้ route 0 0เนี่ย เราจะต้องบอกเลยว่า next hop เนี่ยให้วิ่งออกไปทางไหน และผูกกับ interface ขาไหนนะครับ เราต้องเขียนบอกว่า next นะครับ next hop นะฮะมันจะให้ใส่ hop ID ขึ้นมาทันทีครับ hop ID เนี่ยนะครับ มันจะยังไม่ถูกสร้างขึ้นนะครับ hop ID เนี่ยในกรณีที่ hop ID เนี่ยนะครับเราจะเนี่ยทำให้ใช้ว่าเราจะใช้ hop ID ที่เป็นอยู่ hop แรกเนี่ยนะครับ เราจะใช้ hop ID เราจะใช้อะไรเราก็ question mark ดูก็ได้ครับนะมันจะเป็น hop ID เป็น next hop identifier นะครับ อันนี้มันเป็น hop แรกนะครับ hop แรกเราจะใช้ศูนย์หรือใช้หมายเลขอะไรก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าเพื่อให้จำง่ายว่ามันเป็น hop แรกนะเราก็ใช้ ID แรกเลย next hop เป็น ID 0ไปนะครับ แล้วก็ให้วิ่งผ่านทาง via นะครับ ให้วิ่งไปที่ไหนครับ เราจะใส่เป็นแบบตัว IP นะฮะ IP คือ IP ของฝั่งขาไหนครับ เวลาเราเขียน routing table เราก็ต้องโยนไปที่ฝั่งขาคู่ WAN ของเราเตอร์ของเราก็คือตัว TNSR router นะครับ ถ้าเรากลับไปดูที่ตัวไดอะแกรมนะครับ เวลาเราเขียนบอกว่าให้ next hop เนี่ยให้โยนไปไหนตัวมันเนี่ย ถ้าตัว network วงนี้จะวิ่งออกขอร้องขอมาเนี่ย มันจะต้องโยนไปที่ next hop ก็คือขาคู่ WAN มันก็คือเบอร์177เบอร์177ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ IP ของฝั่งคู่ WAN นะครับ ก็คือ 110.164.
139.177 นะครับ และยังไม่จบนะฮะ และต้องบอกมันด้วยว่า ไอหนึ่งไอจะวิ่งไปทางไอ177เนี่ย วิ่งออกไปทางฝั่งขา interface ไหนของ TNSR Router ก็ต้องวิ่งออกทางฝั่งขา WAN อ่ะเรา question mark ดูก็ได้ครับ มันก็จะมีเห็นไหมขา LAN ขา WAN next hop table something ให้เราไม่สน เราบอกมาเลยว่า ตัว table เนี่ยนะครับ เวลาจะให้มอง IP เนี่ยให้วิ่งออกไปทาง interface ของ TNSR Router ฝั่งขา WAN ถูกไหมครับมันก็ไม่งั้นมันจะมองไปมันถ้าไปฝั่งขาอื่นมันจะมองไปเห็นตัว IP 177 ได้อย่างไรนะเพียงเท่านี้แหละครับ เราก็ enter ลงไป ก็เป็นการประกาศตัวเขาเรียกว่า VRF Virtual Routing นะครับ Forwarding แล้วก็ตัว Routing Table ให้กับตัว Virtual Routing ของเราแล้วนะครับอ่ะหลังจากนั้นเราก็บอกว่าเราก็ออกไปออกจากเมื่อเรา config เสร็จแล้วนะครับ เราออกจาก config ตัวที่เป็นตัว routing ของเรานะ table ของเราออกไปนะครับมาอยู่ที่ global config terminal มาอยู่ที่ global config terminal หลังจากนั้นนะครับ เราก็step สุดท้ายนะครับ step สุดท้ายก็คือตัวนี้ครับตัว lab สุดท้ายคือเราต้อง config เนี่ยให้ตัว VRF ที่เราสร้างเนี่ยไปผูกกับขา LAN interface หมายความว่าเมื่อกี้เราเพิ่งจะสร้างกับตัว config เนี่ยแต่ขา LAN เนี่ยหมายถึงว่าตัว LAN ขา LAN เนี่ยเมื่อมีtraffic วิ่งเข้ามาเนี่ยจะใช้ routing table ชุดไหนนั่นเอง ซึ่งเราสร้างไว้รอแล้ว เพราะนั้นเราก็ถึง step สุดท้ายนะครับ เราก็มาดูเรากลับมาดูตรงนี้ที่ Proxmox นะครับ ว่าตรงเนี้ยยังตัว network ของฝั่ง Windows 10 เราเนี่ยยังเป็น no internet access แล้วถ้าเราลอง ping ตรงนี้นะครับเนี่ยเรายังทำไม่เสร็จ ping ไป 8.8 เนี่ยนะครับ ซึ่งก็ยังไม่เจอนะครับ ก็ยังไม่เจอ เพราะนั้นเราต้องไป config ต่อให้จบนะครับ ก็เหลือ step สุดท้ายนะครับ ก็คือประกาศ เราก็กระโดดเข้าไป interface ฝั่งขาแลนของเรานะครับแล้วเราพอกระโดดเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็บอกว่า เอ้ย ตัวเนี้ยฝั่งขาแลนเนี่ยให้ไปใช้ virtual routing forwarding นะครับ ตัวที่เราสร้างขึ้นคือ route นะครับ 200 ตัวที่เราสร้างขึ้นนะครับคือ route 200 เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราก็ enter ลงไปนะครับเพียงเท่านี้เราก็เสร็จสิ้นในการ config ที่จะผูกนะตัว ขา LAN interface ขา LAN ว่าเวลามีtraffic ร้องขอเข้ามาเนี่ย ให้ไปใช้ virtual routing table หรือ virtual routing forwarding เนี่ยที่เป็น route 200 ที่เราสร้างนะครับ ผมก็ exit ออกไปที่ตรงฝั่ง global config terminal แล้วก็สั่ง write memory ซะก็คือให้ write ลง startup กันเหนียวไว้เพื่อความสบายใจ ทีนี้เราก็กลับไปดูที่ Windows 10 ของเรานะครับ กลับไปดูที่ Windows 10 ของเรานะ Windows 10 ของเราก็ลูกโลกก็ยังเป็น no internet access นี้เราลอง ping ก่อนครับลอง ping ไป 8.8 นะครับ ออกได้หรือยังนะเรามาดูกัน Ping 8.8 นะครับ มี learning timeout 1 แล้วก็ ping ไป 8.8 ได้นะครับ ออกได้แล้วเพราะเอ๊ะแล้วมัน source name ได้ไหมล่ะ เราก็ลอง ping นะครับ Google นะอันนี้เป็นเห็นไหมถ้าเราแอบสังเกตใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยมันจะมี learning แป๊บหนึ่งนะครับ ตัว Windows 10 ของเราก็จะเป็นเครื่องหมายออก Internet Access ได้แล้วนะ แต่เพื่อความชัวร์เราก็ ping Google นะครับ google.co.th ก็ได้ ก็ reply มาเป็น IP จริงของทางฝั่งเว็บไซต์ของ google.co.th นั่นหมายความว่าในเบื้องต้นเนี่ยที่เป็น Basic Configuration ในกรณีที่เรา config ให้นะครับ ตัว device ของเราเนี่ยนะครับ ที่อยู่ทางฝั่งขาแลนนะครับ ถ้าเราดูไดอะแกรมตัวนี้เนี่ย network วงนี้นะ เอาเฉพาะไว้ network วงนี้นะครับท่านก็ลองไปคิดต่อเล่นต่อว่าเป็นคำถามทิ้งท้ายว่า แล้วถ้าจะมี network หลายวงล่ะ เราจะ config ยังไงให้ออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็ฝากเป็น challenge ก็คือท้าทายเป็นแลบท้าทายท่านลองไปคิดต่อดูว่า ถ้าอย่างนี้เราจะทำอย่างไร อันนี้คือการเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้เมื่อเราทำได้แล้วในหนึ่งหนึ่งทำได้แล้วหนึ่งหนึ่งก็เรียกหนึ่งตัวอย่าง เราก็ต้องไป challenge ตัวเองนะครับซึ่งมันก็ทำได้แน่นอนครับนะท่านก็ต้องไปใช้เวลาคิดกับมันนิดนึงว่า เอ๊ะทำไมถ้ามันออกได้หนึ่งขาแลนอย่างนี้ แล้วถ้าเรามี network วงอื่นที่ไม่ใช่วง 200 ล่ะ เราจะออกยังไง แล้วต้องออก interface ขาเดียวกับขาแลนเราจะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเรียกว่าเป็นการสร้างสมมติฐานในการเรียนรู้นะอันนี้ก็ฝากไว้ในสำหรับเรื่องของการเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาพิสูจน์กันแล้วว่า เมื่อเราสร้างได้หมดตามนี้เนี่ย เจ้าตัว device ที่เป็น Windows ที่อยู่ฝั่ง network ฝั่งขาแลนเราเนี่ยก็สามารถออกเน็ตได้นะครับแล้วเรามาดู เราผมก็ไปที่เว็บ Cisco นะครับ cisco.com นะตัว Windows 10 ของเราก็สามารถออกเน็ตได้นะครับ ตามที่ มันควรจะเป็นนะครับ และ configuration ที่เป็น basic ที่ทำให้ขาแลนออกวิ่งออกขา WAN สร้างตัวเราเรียกว่าสร้างตัว VPF Virtual Packet Filtering นะ Virtual Packet Filtering มันคือทำอะไรก็อธิบายไปแล้ว VR แล้วก็ Virtual Routing Forwarding คืออะไร ก็เราได้เล่นกันแล้วในตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็คงจบ แต่เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเรา success ในการทำ lab ในการที่เรียนรู้เรื่องของตัว TNSR Router ที่มีความสามารถในระดับที่เป็น Edge Router นะครับนะเทียบเคียงกับ Command ของ Cisco นะครับคล้ายๆกันนะครับ และเราได้เรียนฟีเจอร์ที่เป็นvirtual นะครับ virtual packet filtering กับตัว virtual routing นะครับ forwarding เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวในตอนต่อไปก็จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ก็เจอกันอีกทีในตอนหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ